ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ กลับมาใช้ชีวิตทางตอนเหนือกันนะคะ welcome ด้วยอากาศที่ฝนตกหน่อยๆ แล้วก็มีลมเย็นๆค่ะ ช่วงนี้ต้องเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าจากเสื้อผ้าในช่วงซัมเมอร์มาเป็นเสื้อกันหนาวแล้วนะคะ เช้าๆแบบนี้เรามาแวะจิบกาแฟกันหน่อยนะคะ ยืนจิบเอสเปรสโซ่ช็อตแบบชาวอิตาเลียนค่ะ ร้านกาแฟที่อิตาลีเนี่ยไม่ต้องลงทุนซื้อชุดโต๊ะเลยนะคะ เพราะวัฒนธรรมของคนที่นี่เนี่ยจะชอบยืนจิบกาแฟกัน เดินไม่ไหวเดี๋ยวจะหัวเปียกเป็นหวัดกัน เดินสักพักก็เลยคิดว่าต้องเปลี่ยน plan กันค่ะ เดี๋ยวเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตหาซื้อของเข้าบ้านกันดีกว่า อยู่ที่ทางตอนเหนือตลาดขายปลาไม่มีค่ะ จะไปซื้อวัตถุดิบทั้งทีเนี่ยต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น และก่อนเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ แน่นอนว่าเป็น season ของฟักทอง ตามร้านค้าเนี่ยก็จะมีฟักทองหน้าตาแปลกๆประดับค่ะ เทศกาลฮาโลวีนที่จะมาถึง ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมนี้เนี่ยคนอิตาเลียนจะเข้าไม่ถึง แต่ว่าตามร้านค้าหรือว่าบาร์นะคะ ก็จะมีตกแต่งธีมฮาโลวีนอยู่บ้าง แต่ทีเด็ดในช่วงเดือนนี้นี่คือการซื้อฟักทองไปทำ dumpling ค่ะสำหรับคนอิตาเลียนแล้วเนี่ยเรื่องกินเรื่องดื่มเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ กลับมาอยู่เครมาแล้วก็ต้องทานอาหารกับคุณพ่อกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราย้ายครัวไปที่ชั้นบนบ้านคุณพ่อกัน เตรียมวัตถุดิบพร้อมหมดแล้วค่ะจากบ้านของเรา เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำพาสต้าล็อบสเตอร์กัน ปกติแล้วคนแก่ที่นี่เขาแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าเรื่องสุขภาพ คุณพ่อที่นี่เนี่ยทำอาหารเองแล้วก็ไปหาหมอเองด้วยนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้เองอย่างสะดวก ไปหาหมอประจำตัวก็แค่จองวันเวลาค่ะ แล้วก็ไปตามนัด อาจจะหมอไม่ได้เยอะเหมือนที่ไทย แต่ว่าระบบการจัดการชีวิตที่นี่คือดีมากๆค่ะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคนสูงอายุด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไม่อยู่บ้านนานๆเนี่ยคุณพ่ออยู่คนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากค่ะ แต่ต้องโทรเช็คทุกเช้าเย็นค่ะว่าโอเคไหม ก็อย่างที่ทราบกันค่ะว่าคนแก่เนี่ยส่วนมากเขาจะติดบ้าน อยู่ในช่วงวัยที่ไม่อยากเดินทางไปไหนนอกจากบ้านแล้วค่ะ เวลาที่เรากลับมาอยู่ที่เครมานะคะ เราจะทานอาหารกับคุณพ่อเนี่ยแทบจะทุกเย็นเลย เพราะฉะนั้นเวลาบนโต๊ะอาหารเนี่ยก็เลยจะยาวนานเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าจะกินไปด้วยแล้วก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไปด้วย ทานอาหารกับที่บ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2-3 ชั่วโมงแน่นอน แต่อาหารที่เสิร์ฟเนี่ยมีแค่จานเดียวนะคะ แต่นั่งกินนานนาน รสชาติเดียวทั้งคืน ไม่เหมือนอาหารไทยนะคะ มีหลายๆอย่างให้ลองทาน ไหนจะผัดผักไหนจะซดซุปร้อนๆ เพราะฉะนั้นย้ายมาอยู่กับครอบครัวอิตาเลียนแรกๆเนี่ยแป้งก็เบื่อเหมือนกันค่ะ เพิ่งจะมาปรับตัวได้ช่วงหลังๆ ช่วงหน้าร้อนร้านจักรยานเนี่ยจะคิวแน่นค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศดีเนี่ยทุกบ้านใช้จักรยานกันหมด พอหมดหน้าร้อนปุ๊บร้านจักรยานเนี่ยก็จะไม่มีงานแล้ว เพิ่งจะได้เอาจักรยานของเฟเด้เนี่ยไปซ่อมค่ะ ไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางแค่2เส้นเนี่ยหมดไป 2,000 กว่าบาทค่ะ และกิจกรรมในช่วงอากาศเย็นๆหน่อยๆ เมนูที่คิดได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเมนูหมูกระทะ และอย่างที่บอกเลยค่ะว่าชีวิตเราเนี่ยไม่มีอะไรมาก ตื่นเช้ามาจิบกาแฟแล้วก็นึกถึงเมนูอาหารเช้าเย็นแล้วค่ะ กลางวันถ้าวันไหนมีแดดเนี่ยสูงไปถึง 20 องศา แต่พอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บเนี่ยต่ำมาที่ 10 องศาได้เลยค่ะ หนาวปรับตัวไม่ทันจนต้องหยิบแจ็คเก็ตหน้าหนาวมาใส่ หนาวมากค่ะ
Aprimi la porta che.
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยทุกเมนูเนี่ยทำเป็นแทบจะทั้งหมด อยากจะกินหมูกระทะหมูก็ต้องมาหมักเอง รวมไปถึงน้ำจิ้มเนี่ยก็ต้องมาเคี่ยวเองด้วย ทำนะได้แต่ว่ารสชาติเนี่ยอาจจะต้องจินตนาการนิดนึงค่ะ อย่าสบประมาทพัฒนาการการมีชีวิตรอดของมนุษย์นะคะ อยู่อิตาลีด้วยน้ำปลาขวดเดียวเนี่ยแป้งก็อยู่มาแล้วค่ะ แบ่งงานกันทำนะคะ เฟดเด้นี่เตรียมอุปกรณ์ส่วนแป้งนี่เตรียมวัตถุดิบ สงสัยตอนเด็กๆเนี่ยไม่ได้เรียนลูกเสือเรียนก่อไฟค่ะ พอโตขึ้นมาเนี่ยก็เลยขยันก่อไฟมาก ปล่อยให้อยู่ใกล้ไฟแช็กไม่ได้เลยจะจุดไฟอย่างเดียว และใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีหลายบ้านนะคะ แต่ว่าก็มีเตาบาร์บีคิวเตาเดียว จะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็แบกเตาย่างไปด้วย No. อากาศเย็นๆหน่อยๆแล้วกินหมูกระทะเนี่ยฟินมากๆ เหมือนไปแคมปิ้งบนภูเขาเลยค่ะ คาร์โบไฮเดรตของคนไทยเป็นข้าวผัด ส่วนคาร์โบไฮเดรตของคนอิตาเลียนเนี่ยเป็นขนมปัง ยิ่งมืดยิ่งหนาวค่ะ ต้องมาเปิดฮีเตอร์ ถ้าเปิดฮีเตอร์เนี่ยเราจะใช้เตาไฟฟ้าไม่ได้นะคะ วันนี้เลยต้องใช้เตาถ่านค่ะ ดื่มคู่กับเบียร์เย็นๆ ของเล่นในช่วงฤดูหนาวของเรา ถังกดเบียร์สดเนี่ยเฟเด้ประกอบเองแล้วก็สั่งมาต่อเองเลยนะคะ เบียร์สดที่นี่มีหลายยี่ห้อมีให้เลือกเยอะมากๆ จะเป็นของอิตาลีเองหรือว่าต่างประเทศเบลเยียมเยอรมัน เบียร์ที่อุณหภูมิต่ำๆเนี่ยไม่ใช่เพราะข้างนอกอากาศหนาวนะคะ เราต่อถังก๊าซ CO2 ด้วยค่ะ บวกกับอากาศที่เย็นข้างนอกเนี่ยมันเลยทำให้เบียร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ กินหมูกระทะแบบไทยในสไตล์คนเมดิเตอร์เรเนียน ไฟแรกไม่ย่างหมูก่อนนะคะ แต่ย่างกินผักก่อนค่ะ พอกินผักรองท้องแล้วเนี่ยค่อยจะย่างหมู หมูกระทะสไตล์ไทยแต่ว่าเพิ่มความเป็นเกาหลีด้วยการกินสาหร่ายด้วยค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เครมาเนี่ยมีขายของเอเชียเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าบ้านที่ทางตอนใต้เนี่ยมีแค่มาม่าขายนะคะ นอกนั้นหาซื้อยากมาก เดี๋ยวมาลองกินกันค่ะ
Okay, grab something pet. This one is pet.
หนุ่มอิตาเลียนเนี่ยไม่เคยพาไปเข้าป่าหรือว่าตั้งแคมป์ จะเป็นการออกเดทแบบอยู่บ้านสบายๆนั่งดื่มทำอาหาร จะไม่ค่อยมีความตื่นเต้นเรียบง่ายโรแมนติกค่ะ บ้านอื่นเป็นเหมือนกันไหมไม่รู้แต่ว่าบ้านนี้เนี่ยทริปลำบากไม่ค่อยไป แต่ว่าจะกินข้าวอยู่บ้านมากกว่าค่ะ วันนี้คุณพ่อไม่ได้มาทานอาหารเย็นด้วยนะคะ ด้วยความที่วันนี้เป็นเมนูอาหารเอเชียค่ะ แล้วก็เป็นเมนูเนื้อหมู คนที่นี่เขาไม่ค่อยทานเนื้อหมูกันค่ะ เพราะว่าหมูที่นี่เขาไม่ได้ตอนค่ะ มันเลยทำให้มีกลิ่นสาบ แต่เวลาที่เราเอาหมูที่นี่มาทำอาหารเนี่ย เราก็หมักใส่ซอสใส่สมุนไพรเพื่อกลบกลิ่น ย่างด้วยเตาถ่านแบบนี้ก็พอได้อยู่นะคะ
Mm. Oh yeah, it's okay.
และสาเหตุเนื้อหมูที่มีกลิ่นสาบเนี่ยมันเลยทำให้คนไม่นิยมบริโภคเนื้อหมูกัน เมนูอาหารอิตาเลียนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยใช้เมนูเนื้อหมูในการทำอาหารค่ะ อย่างซอสรากูเนี่ยก็จะทำจากเนื้อ ถ้าเป็นเนื้อหมูที่คนที่นี่นิยมทานเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหมูป่าค่ะ
This one is good.
และเข้าสู่ช่วงเครื่องดื่มช่วยย่อย กินหนักๆแบบนี้ต้องมีแอลกอฮอล์ช่วยย่อยค่ะ อมาโรมอนเตเนโกร เหล้าหมักจากสมุนไพรกว่า 40 ชนิด จะมีรสขมปนหวาน เขานิยมดื่มแบบ on the rock ค่ะ และอยู่อิตาลีกับแป้งdolcevitaวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยค่ะ แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ